สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักของคุณครูทรายทุกคนเลยนะคะ แล้วก็ขอยินดีต้อนรับเด็กๆในชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ปีที่ 2 แล้วก็ปีที่ 3 ของโรงเรียนมหาภาพกระจัดทองอุปถัมภ์ทุกคนเลยนะคะ ที่วันนี้ได้มาเข้าสู่บทเรียนออนไลน์ของคุณครูทรายค่ะ ในส่วนของกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะค่ะ ซึ่งเป็นในส่วนของรายวิชานาฏศิลป์นั่นเองนะคะ และในวันนี้ค่ะคุณครูก็จะพาพวกเรานั้นได้มาร่วมกันเรียนรู้ในเรื่องการเคลื่อนไหวอย่างสร้างสรรค์ค่ะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเริ่มการเรียนรู้ในเรื่องของการเคลื่อนไหวอย่างสร้างสรรค์กันค่ะ คุณครูก็อยากจะนำพาเด็กๆทุกคนนะคะได้เข้าสู่ในช่วงของบรรยากาศ การทำกิจกรรมนำเข้าสู่บทเรียนไปพร้อมๆกับคุณครูก่อนนะคะ ซึ่งถ้าเด็กๆยังจำบรรยากาศในห้องเรียนของเราที่เราเรียนกันที่โรงเรียนได้เนี่ย เด็กๆจะจำบทเพลงเพลงนี้ได้แน่นอนนะคะ ดังนั้นค่ะตอนนี้คุณครูอยากให้พวกเราทุกคนนั้นลองหาที่วางโทรศัพท์ให้เหมาะสมให้สะดวกก่อนนะคะ เพื่อที่เรานั้นจะได้เริ่มกิจกรรมในส่วนของการนำเข้าสู่บทเรียนกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปเริ่มกันเลย
พร้อมหรือยังคะเด็กๆ ถ้าพร้อมแล้วลองยืนขึ้น เริ่มจากเอามือเท้าเอว แล้วลองขยับตามคุณครูดูนะคะ เตรียมตัว ขยับซ้าย ขวา ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา 1 แล้วก็ 2 1 แล้วก็ 2 เตรียมตัวร้องเพลงไปด้วยนะคะ 1 2 พร้อมไปเมื่อนิ้วโป้งมาเจอกัน ผูกสัมพันธ์จริงเชียว สนิทสนมกลมเกลียว เดี๋ยวเดียวก็รักกัน เมื่อนิ้วชี้มาเจอกัน ผูกสัมพันธ์จริงเชียว สนิทสนมกลมเกลียว เดี๋ยวเดียวก็รักกัน เมื่อนิ้วกลางมาเจอกัน ผูกสัมพันธ์จริงเชียว สนิ สนมกลมเกลียว เดียวเดียวก็รักกัน เมื่อนิ้วนางมาเจอกัน ผูกสัมพันธ์จริงเชียว สนิทสนมกลมเกลียว เดียวเดียวก็รักกัน เมื่อนิ้วก้อยมาเจอกัน ผูกสัมพันธ์จริงเชียว สนิทสนมกลมเกลียว เดียวเดียวก็รักกัน สุดท้ายแล้วมาเมื่อห้านิ้วมาเจอกัน ผูกสัมพันธ์จริงเชียว สนิทสนมกลมเกลียว เดียวเดียวก็รักกัน
โอ้โห เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับกิจกรรมนำเข้าสู่บทเรียนเมื่อสักครู่นี้นะคะ แล้วก็คุณครูมั่นใจค่ะว่าเด็กๆทุกคนนะคะจะต้องจดจำบทเพลงเพลงนี้ได้อย่างแน่นอนขอเสียงปรบมือให้กับเด็กๆทุกคนก่อนเลย เยี่ยมมากนะคะ ซึ่งกิจกรรมเมื่อสักครู่นี้นี่แหละค่ะก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ ซึ่งอยู่ในบทเรียนในเรื่องของการเคลื่อนไหวร่างกายอย่างสร้างสรรค์ที่วันนี้ค่ะเราจะมาร่วมเรียนรู้ด้วยกันนั่นเองนะคะ ค่ะทีนี้ในส่วนของความหมายหรือว่าการจำแนกประเภทในเรื่องของการเคลื่อนไหวเนี่ยมีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้ค่ะคุณครูก็จะนำความหมายที่มีความสำคัญกับในส่วนของการเรียนในชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 ก่อนสำหรับความหมายแรกค่ะก็คือในเรื่องของการเคลื่อนไหวร่างกายอย่างอิสระคำว่าการเคลื่อนไหวอย่างอิสระค่ะก็เป็นการเคลื่อนไหวร่างกายในตามความรู้สึกนะคะตามความต้องการโดยที่ไม่ได้มีการกำหนดในลักษณะท่าทางที่เป็นแบบแผนค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าการเคลื่อนไหวอย่างอิสระค่ะ ค่ะทีนี้มาดูในเรื่องของการเคลื่อนไหวอย่างมีรูปแบบกันบ้างเนี่ยสำหรับการเคลื่อนไหวร่างกายอย่างมีรูปแบบค่ะ ก็เป็นการเคลื่อนไหวร่างกายที่จะต้องใช้อวัยวะต่างๆของร่างกายนะคะ อย่างเช่นขา แขน มือ เท้า หรือว่าลำตัวนะคะ ซึ่งก็สามารถแยกเป็นประเภทต่างๆออกมาได้ดังนี้ค่ะ ค่ะมาดูประเภทที่1ค่ะก็คือการเคลื่อนไหวร่างกายขณะอยู่กับที่นะคะ ยกตัวอย่างอย่างเช่นการยืนนะคะ โดยการยืนเนี่ยเราสามารถที่จะเคลื่อนไหวร่างกายได้นะคะ อย่างเช่นการย่ำเท้าอยู่กับที่ อย่างเช่นการยืนแกว่งแขน ยืนยกแขนเป็นต้นค่ะ ค่ะนอกเหนือจากการยืนแล้วนะคะ ก็จะมีการนั่งนะคะที่เป็นการเคลื่อนไหวในลักษณะของการอยู่ กับที่อย่างเช่นการนั่งเนี่ยก็สามารถที่จะเคลื่อนไหวร่างกายได้เช่นกันนะคะอย่างถ้าเราอาจจะนั่งยกเท้าสลับกันซ้ายขวาหรือการเหยียดขาไปด้านหน้าการนั่งแล้วก็แกว่งแขนยกแขนเป็นต้นค่ะ ค่ะประเภทที่2ค่ะก็คือการเคลื่อนไหวร่างกายขณะเคลื่อนที่นั่นเองนะคะยกตัวอย่างอย่างเช่นการเดินนะคะการวิ่งหรือว่าการกระโดดซึ่งตัวอย่างที่คุณครูยกตัวอย่างมานี้ก็คือลักษณะของการ ที่เรามีการเคลื่อนไหวในรูปแบบของการที่เราเคลื่อนที่จากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งนั่นเองค่ะ ค่ะแล้วก็ประเภทที่3ค่ะประเภทสุดท้ายเนี่ยนั่นก็คือการเคลื่อนไหวประกอบจังหวะค่ะซึ่งการเคลื่อนไหวประกอบจังหวะนี้นะคะก็เป็นการนำเอาลักษณะต่างๆของการเคลื่อนไหวในแต่ละประเภทในแต่ละรูปแบบนะคะมาประกอบกับจังหวะหรือว่าทำนองหรือว่าบทเพลงค่ะเพื่อให้เกิดเป็นรูปแบบหนึ่งของการแสดงที่สร้างสรรค์ขึ้นนั่นเองค่ะ ค่ะมาสรุปกันอีกครั้งหนึ่งว่าวันนี้เราได้เรียนรู้เรื่องอะไรไปบ้างนะคะหนึ่งเลยก็คือการเคลื่อนไหวอย่างอิสระนะคะสองค่ะการเคลื่อนไหวอย่างมีรูปแบบซึ่งก็สามารถแยกประเภทออกได้เป็นการเคลื่อนไหวในลักษณะของการอยู่กับที่แล้วก็อีกประเภทหนึ่งก็คือการเคลื่อนไหวในลักษณะของการเคลื่อนที่นะคะแล้วก็ประเภทสุดท้ายที่เมื่อกี้เพิ่งพูดจบไปก็คือการเคลื่อนไหวประกอบจังหวะนั่นเองแล้วก็สุดท้ายนี้นะคะคุณครูก็อยากจะฝากการบ้านนะคะให้กับนักเรียนทุกคนนะคะได้ลองสร้างสรรค์การเคลื่อนไหวประกอบจังหวะผ่านบทเพลงเมื่อตอนต้นคลิปนี้ทุกคนจำได้ไหมคะว่าคุณครูพาเด็กๆทำกิจกรรมเข้าจังหวะเพลงอะไรนะคะเดี๋ยวพอคุณครูพูดจบปิดท้ายนี้เราจะมีคาราโอเกะนะคะให้เด็กๆนั้นได้ลองฝึกแล้วก็ให้เด็กๆสร้างสรรค์ท่าประกอบเพลงนี้แล้วก็ส่งเป็นคลิปวิดีโอกลับมาให้กับคุณครูได้ชื่นชมไว้เพื่อเป็นกำลังใจในการที่คุณครูจะได้ทำคลิปดีๆมาให้กับนักเรียนต่อไปด้วยนะคะยังไงก็ฝากไว้นะคะส่งเป็นคลิปการแสดงของนักเรียนเองนะคะผ่านบทเพลงเพลงนี้ที่เดี๋ยวคุณครูจะทิ้งคลิปเอาไว้นะคะเป็นคาราโอเกะเอาไว้ให้เด็กๆนั้นได้ร้องแล้วก็เด็กๆนั้นได้ทำท่าตามที่เด็กๆได้สร้างสรรค์เลยนะคะแล้วก็คุณครูรอชมการบ้านของเด็กๆทุกคนเลยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอลาไปก่อนสวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะคุณครูรอการบ้านนะคะสวัสดีค่ะ
พร้อมหรือยังคะเด็กๆ ถ้าพร้อมแล้วลองยืนขึ้น เริ่มจากเอามือเท้าเอว แล้วลองขยับตามคุณครูดูนะคะ เตรียมตัว ขยับซ้าย ขวา ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา 1แล้วก็2 1แล้วก็2เตรียมตัวร้องเพลงไปด้วยนะคะ 1 2พร้อมไป